ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ FORD RANGER นะครับ ก็มีเพื่อนๆสอบถามกันมาว่า Ranger นี่เสริมแหนบกี่แผ่นนะครับ บรรทุกสามตัน นี่ของผมก็ส่วนมากก็บรรทุกปาล์มปุ๋ยนะครับ ก็ได้ทำคลิปไปหลายคลิปแล้วบรรทุกปาล์มบรรทุกปุ๋ย ก็โดยรวมน้ำหนักโดยรวมก็จะไม่เกินสามตันห้านะที่ผมเคยบรรทุกสูงสุดนะครับ ไม่เกินสามตันห้านะ เดี๋ยวไปดูกันซิว่าผมเนี่ยได้มีการทำการเสริมแหนบกี่แผ่น มีแหนบอะไรบ้าง แล้วก็เพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับ ในการบรรทุกปาล์ม แล้วก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับก็มาดูกันครับว่าเราได้เสริมแหนบ FORD RANGER สี่คูณสอง นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร ไปกี่แผ่นนะครับ นี่ก็มุดกัน มาดูใต้ท้องรถกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่ครับก็คือจะเป็นหน้าตาของแหนบที่ผมได้เสริมไปนะ ก็จะมีแหนบคานหาบนะครับแหนบคานหาบ หนึ่งสองสามนะครับ เป็นของ เอส เอ็ม เอ็ม นะ น่าจะเป็นสามมิตรอีกแล้วนะครับ เหมือนกับคลิปที่แล้วเลย ของ Revo นะ แล้วก็แหนบแอดของ Iron Man นะครับ ที่อยู่ตรงกลางนะครับ เป็นแหนบแอด เพิ่มความสูงสองนิ้วครึ่งนะ แต่ตัวเตี้ยก็จะสูงอะไรจะสูงไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะ ไม่เหมือนตัวสูง ก็สูงสองนิ้วครึ่ง แล้วก็มีตกเตงนะครับ ตกเตงแปดนิ้วนะครับ แปดนิ้ว ตกเตงแปดนิ้วกันเลย ของเดิมนี่หกนิ้วนะครับ เอาไม่อยู่จริงๆ ตรงเตงนี่ต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าเป็นตัวเตี้ยนะ แต่ถ้าเป็นตัวสูงก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ ก็แหนบก็เสริมประมาณนี้ก็บรรทุกได้สามตัน ไม่เกินสามตันห้าก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ การขับขี่อะไรก็นิ่งใช้ได้ ก็คือแหนบเดิมๆนะครับ ที่ติดมาจากตัวรถนะ แหนบเดิมก็จะอยู่ด้านใต้ครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งก็สองนะ ตัวนี้ตามที่นิ้วผมชี้เลยชี้เลยนะครับ แหนบเดิมก็บรรทุกได้นะครับ แต่ว่ามันสามตันก็ไม่ไหวนะ มันห้อยครับ ตัวรถก็จะกดมาถึงเกือบถึงพื้นกันเลยทีเดียวเชียว ถ้าไม่เสริมแหนบนะครับ เพราะมันเป็นตัวเตี้ยแล้ว บรรทุกขนาดสามตันนี่ก็ไม่ไหวนะครับ นี่ผมต้องถอดไอ้เจ้า เขาเรียกอะไรวะ บังโคลนเนาะ บังโคลนท้ายนี่ออกเลยนะ เนี่ยเจ้าบังโคลนท้ายเนี่ย เหมือนของรีโวเนี่ยต้องถอดออกนะครับ เมื่อบรรทุกหนักสามตันแล้ว มันจะกดทำให้ตัวติทำให้เจ้าตรงเนี้ย <laughs> เรียกไม่ถูกตกกระบะเนี่ยกดลงมาแล้วก็ทำให้ไอ้บังโคลนเนี่ยขูดกับพื้นนะ ไม่ไหวต้องถอดออกเลย มันทุก นี่ขนาดเสริมขนาดนี้แล้วมันยังกดเลยนะครับ กดทำให้ตัวรถต่ำเตี้ยเลี่ยพื้นกันเลยทีเดียวเชียว ก็จะประมาณนี้นะการเสริมแหนบ ไม่มีอะไรมากครับสี่คูณสองก็ ทำไม่ต้องเยอะนะของ Ford นี่ดีอยู่อย่างนึงครับก็คือไม่ต้องเปลี่ยนโช้คนะ โช้คเดิมเอาอยู่ครับสามตัน ไม่เกินสามตันห้าเอาอยู่นะครับโช้ค โช้คเดิมๆของเขาก็ค่อนข้างจะใหญ่โตมโหฬารอยู่แล้ว ถ้าเทียบเจ้ารีโวแล้วก็คนละเรื่องครับ โช้คของโตโยต้านี่ค่อนข้างเล็กไปหน่อยแต่ของฟอร์ดนี่ ใหญ่นะ ใหญ่โตนะครับไม่ต้องดราม่านะครับเนี่ย ก็ผมใช้งานจริงทั้งสองยี่ห้อนะ บางคนก็มาดราม่าอีกโอ้พันนู้นพันนั้นพันนี้ ไม่รู้จะดราม่ากันทำไม ก็ผมใช้งานจริงมาทั้งสองรุ่นนะมีดีมีเสียแตกต่างกันไปนะ โอเคนอกเรื่องไปไกลแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับก็เป็นสูตรนี้ก็ใช้ได้นะสำหรับใครที่จะบรรทุกไม่เกินสามตันห้าก็ แหนบแอดคู่หนึ่งนะครับแล้วก็แหนบหาบนะครับข้างละสามแผ่นเป็นหก แล้วก็อย่าลืมลูกยางเนี่ยครับลูกยางกันกระแทกแหนบ ตรงเตงนะครับถ้าเป็นตัวเตี้ยนะย้ำว่าเป็นตัวเตี้ย ตัวเตี้ย ก็บอกให้ตรงรุ่นนะครับเนี่ยเจ้าตรงเตงเนี่ยมันจะไม่เหมือนนะ เดี๋ยวให้เพื่อนได้รับชมกัน เจ้าตรงเตงนี่ก็จะไม่เหมือนเพื่อนนะ ก็บอกเอาไว้ว่าเป็นของ Ford Ranger นะครับให้ดีก็ถอดของเก่าไปเทียบให้ดูเลย เพราะไอ้เป็นเป็นปัญหานะครับ ผมเอาไปเทียบดูตอนแรกไม่ได้เอาไปเทียบนะครับตอนเปลี่ยน ได้ของวีโก้มาเฉยนะครับใส่มาสักพักหนึ่ง แม่งกินในเนี่ยไอเขาเรียกบูทหูแหนบนะบนล่างไปหมดเลยนะครับไม่ตรงรุ่น ก็ต้องเปลี่ยนบูทหูแหนบกัน ใหม่แล้วก็ไปซื้อตกเตงใหม่อีก แม่เจ้า มันจะข้างบนมันจะโค้งอยู่นะตรงเตงเนี่ย ถ้าจะซื้อ <coughs> จะซื้อก็ต้องถอดของเดิมไปเทียบให้เขาดูนะครับร้านประดับยนต์เนี่ยไอไม่ใช่ร้านประดับยนต์ครับร้านอะไหล่ยนต์นะ อะไหล่ยนต์ทั่วไปนะ เพราะส่วนมากมันจะมีแต่ของวีโก้รีโวซะเยอะนะครับดีแม็กซะเยอะแต่ของฟอร์ดมันจะไม่ค่อยมีนะฟอร์ดมาด้า ก็ต้องถอด ไปเทียบให้เขาดูนะก่อนจะซื้อนะครับแหนบก็เหมือนกันนะครับ แหนบนี่ก็บอกเขาให้ตรงรุ่นนะว่าของรถคุณนี่เป็นรุ่นอะไรนะเหมือนของผมนี่ก็เป็น FORD RANGER ปี สองพันสิบห้า นะครับ ก็บอกตรงรุ่นไปเลยนะเป็นตัวเตี้ยตัวสี่คูณสองนะเพราะว่าถ้าตัวยกสูงก็แหนบ แหนบหาก็จะอีกแบบนึงครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเจ้ารีโวนะก็ได้ถ่ายคลิปไปแล้วเนี่ยครับถ้าเป็นตัวยกสูงก็จะเนี่ยหน้าตามันจะไม่เหมือนกันนะ แล้วแต่ของจะ ของรุ่นใครรุ่นมันนะครับ รูปแบบ ไม่เหมือนกันบอกให้ตรงรุ่นนะครับ ซื้อมาแล้วไม่ต้องเปลี่ยน เอาไปกลับไปเปลี่ยนที่เสียเวลาอีกนะครับ บอกรุ่นเขาไปเลยให้ดีก็ บอกปีบอกอะไรไปด้วยนะครับ ส่วนแหนบแอดนี่ก็น่าจะใส่ได้ทุกรุ่นนะ แหนบแอดไอรอนแมนเนี่ย ก็เหมือนเหมือนกันนะครับรีโวก็ใส่เหมือนเหมือนกันฟอร์ดก็ใส่เหมือนเหมือนกันนะครับ บี ที ห้าสิบ Pro ผมยังใส่เลยนะครับแหนบแอด ทำให้ท้ายสูงขึ้นมาสองนิ้วครึ่ง นะ จำเป็นนะครับแหนบแอดเนี่ย กรณีที่คุณไม่ได้บรรทุกเนี่ยมันจะเห็นผลมากเลย ก็คือถ้ารถเปล่านี่ก็จะทำให้ รถมันดีขึ้นนะวิ่งดีขึ้นแต่ถ้า แสบแสบโอ้ยลิ้นพันไงถ้าเสริมแหนบพวกนี้ไปโดยไม่มีแหนบแอดขั้นกลางนะครับ ก็จะทำให้เวลาคุณวิ่งรถเปล่านะครับ ทำให้รถแข็งนะ วิ่งแทบไม่ได้กันเลยทีเดียวเชียว ดีดเด้งเหมือนม้าเลยครับแต่ถ้ามีแหนบแอดก็ช่วยได้ ช่วยได้เยอะเลยแหละ ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัว มาเล่าสู่กันฟังนะครับ โอเคถ้าใครจะเสริมแหนบประมาณนี้ก็สามารถ ดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับสำหรับใครที่เอาไปบรรทุกปาล์ม บรรทุกปุ๋ยนะครับไม่เกินสามตันครึ่ง โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ